สวัสดีครับวันนี้ เรารักรถไฟไทยอยู่ที่ อำเภองาวลำปางนะครับ หนึ่งสองสี่นะครับเพื่อนๆมา เปิดหน้างานนะครับ เริ่มกันเลย หนึ่งสองสี่มีเสายี่สิบแปดต้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพิ่งเริ่มกันนะครับ หนึ่งสองสี่มีเสายี่สิบแปดต้นเสายี่สิบแปดต้นสองอพาร์ตเมนต์ บ่ายๆนะครับ ก็ยัง นี่ครับ เก็บทุกช็อตนะครับ อัปเดต นี่ครับ เละเทะนะครับ เราก็มา เปิดหน้างานกันไว้สักเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆเดือนนึง นะครับยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับเพื่อนๆก็เก็บ แต่ละจุดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หนึ่งสองสี่อำเภองาว อยู่ห่างจากงาวสักสองโลนะครับ วันนี้งานเยอะปีนดอย นี่รายละเอียด นะครับ เริ่มบุกเบิกนะครับบุกเบิกก็ยัง <coughs> ยังไม่มีเสาขึ้นครับ <coughs> เราจะดู วัดระยะกันนะครับกี่เดือนนะครับกว่าจะเสร็จ เสา ยี่สิบแปด ต้นของ อาร์ บี หนึ่งสองสี่ นะครับ ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับเปิด ประมาณสักเดือนแล้วเรามาเปิดหน้างานกันใหม่นะครับ
จับเกี่ยวไปรับได้เลยใช้กระดาษกาวอ่ะ
โล่งๆอยู่นะครับ เสายังไม่ได้ขึ้นนะครับ มีหนึ่งสองสามอยู่แปดต้นนะครับ อยู่ตรงเคนนู่นนะครับ จุดนี้ บุกเบิกนะครับ ยัง ยังรกร้างอยู่ ครับยังไม่ได้เคลียร์ลิง ยังไม่ได้เคลียร์ ก็เลยมา เก็บภาพไว้นะครับ ไปแล้วครับเพื่อน นะครับ สวัสดีครับ